สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพพบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพามาชมอาชัญฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มที่ผลิตแพะขุนเพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นฟาร์มของศิษย์เก่าจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลานะครับ เป็นเกษตรกรหนุ่มไฟแรงนะครับ ที่ตั้งใจที่ทำการเกษตรหลังจากจบการศึกษาระดับปวสมาแล้ว ตามไปดูนะครับ ตอนนี้ลุงสงกำลังเดินทางไปอำเภอสิงหนครนะครับ ไปเยี่ยมชมฟาร์มอาชัญฟาร์มนะซึ่งเป็นฟาร์มผลิตแพะ พันธุ์ลูกผสมนะครับ วันนี้เจ้าของฟาร์มส่งรถพ่วงข้างมารับเข้าไปในฟาร์มนะครับ ถึงแล้วนะครับ อาชัญฟาร์มที่ตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ตอนนี้ผมอยู่ที่อาชัญฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรสงขลานะครับ นายอาชันนะครับก็เป็นนักศึกษาที่จบชั้นปวสจากวิทยาลัยเกษตรสงขลามาประกอบอาชีพอิสระของตนเองนะครับ ทำฟาร์มเลี้ยงแพะฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่สิบหกทับสาม หมู่ห้าตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟาร์มลูกศิษย์ของผมนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ หลังจากที่จบการศึกษามาแล้วนะครับ มาประกอบอาชีพส่วนตัวทำฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับ พื้นที่ในฟาร์มในการเลี้ยงแพะทั้งหมดใช้พื้นที่ หก ไร่ครับ
อาจารย์ปลื้มใจครับเป็น ศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาครับ พอจบแล้วก็ อยากจะทำงานเป็นของตัวเอง ได้ทำความนึก ได้ตัดสินใจเลี้ยงแพะครับ ที่ฟาร์มตั้งอยู่ที่ ตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ มีพันธุ์แพะที่เลี้ยงก็เป็นลูกผสมพันธุ์บอลูกผสมครับ ในอาจารย์ฟาร์มตอนนี้ก็มีแพะทั้งหมด ประมาณสี่สิบกว่าตัว ครับแบ่งออกเป็นทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์และก็ลูก ลูกๆก็ มีไว้จำหน่ายให้แก่กับเกษตรกรครับ ครับในฟาร์มตอนนี้ก็มี บอพันธุ์บอที่เป็นสายเลือดลูกผสมทั้งหมด
แพะพันธุ์บอถือว่าเป็นแพะพันธุ์เนื้อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างในปัจจุบัน ลักษณะเด่นของแพะพันธุ์นี้คือลำตัวสีขาวหัวและคอสีแดง ใบหูยาวปลก เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักในช่วงระหว่าง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม หากมีการจัดการที่ดีจะได้แพะที่โตเร็วและจะให้เนื้อแดงในปริมาณที่มาก ดังนั้นหากต้องการเลี้ยงแพะเพื่อรองรับการตลาดเชิงพาณิชย์ ควรเลี้ยงแพะพันธุ์บอหรือพันธุ์ลูกผสม เพราะจะได้ตัวใหญ่เนื้อมาก แต่การเลี้ยงต้องมีการจัดการที่ดี เรามาดูสูตรอาหารผสมสำหรับเลี้ยงแพะนะครับ จะใช้หยวกกล้วย กากปาล์ม หญ้าหมัก กากถั่วเหลืองในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับ
อย่างนี้ดีกว่านะอาจารย์ ของผมที่ให้แพะในฟาร์มกิน มีอัตราส่วนหนึ่งมีหญ้าหมักและก็หยวกกล้วยสับ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ใน ผสม ปิวตัว กับกากปาล์มหนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ออกมาประมาณนี้
สองมือเลยครับ
หน้าตาของอาหารที่ว่าผสมเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เมื่อให้เราจะให้แพะกินในตอนเช้าและก็มื้อช่วงบ่ายหลังที่แพะได้ปล่อยแพะเล็มแปลงหญ้าครับ ในนี้จะเป็นนี่เป็นพวกแม่พันธุ์ที่ว่ารอรอที่จะคลอดครับ นี่เป็นบริเวณที่ให้อาหารกับแก่ แม่แพะ ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรือนที่อนุบาลลูกกับแม่ครับ เป็นคอกที่ว่าแบ่งเป็นล็อกๆไว้ให้ระหว่างแม่ แม่แพะ กับลูกแพะอยู่ก่อนสองอาทิตย์ ปิดครับ อยู่นี่ ลูกแพะที่ว่าเพิ่งเพิ่งคลอดแต่ว่าแบ่งเป็นเป็นล็อกๆให้มันอยู่กับแม่มันประมาณสองอาทิตย์ เพราะว่ามันจะได้ ได้แข็งแรงเพราะว่าได้ได้กินนมแม่มัน ก็เพราะว่าได้สองอาทิตย์ผมก็จะเอามันออกมาอยู่ในคอกรวม เพื่อว่าแม่มันจะได้ มีความกระตือ พออยู่ได้สองอาทิตย์ผมก็ปล่อยให้มันอยู่ในเป็นคอกรวมๆไป พอพอว่าลูกมันได้ อ่าสองอาทิตย์แล้วก็ปล่อยให้อยู่ในคอกรวมแล้วก็แม่มันจะได้ผสมพันธุ์ใหม่ ครับ เข้าได้อย่างเดียว ฟัง เป็นคอกที่ว่าแบ่งไว้ให้ลูกแพะเข้าออกได้เฉพาะแต่ลูกแพะ ไม่ให้เพราะว่ามันจะเข้าไปได้กินอาหารเสริมครับ เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตที่ดีครับ
อันนี้จะขายได้หรือยังครับเนี่ย
ขายเมื่อ อายุสี่เดือนครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สองเดือน
ราคาต่อตัว
ตัวต่อตัวตอนนี้ที่ที่เขามาจองไปก็เจ็ดเจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพัน
สองเดือนนี้สองเดือนสุ่มสุ่มชั่งตัวเล็กสุดกับตัวใหญ่สุดตัวเล็กสุดอยู่ที่ประมาณสิบกิโลแล้วก็ตัวใหญ่สุดอยู่ที่ สิบสี่กิโลครับ
ถึงเวลาต้อนลูกแพะลงไปเล็มหญ้าแล้วนะครับ สนใจลูกแพะพันธุ์บอลูกผสมติดต่อที่อาชัญฟาร์มนะครับที่ตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ